สวัสดีครับ ผมโก๊ะโคตรตึง อี พี นี้เราก็จะมา ทำงานต่อจากคลิปที่แล้วครับ ที่เราได้ รื้อ กระบอกยก ไปหนึ่งกระบอก กระบอกความหงายบุ้งกีกระบอกเลี้ยว ก็เดี๋ยวเราไปทำการประกอบกันต่อเลยครับ
วันนี้ครับลูกพี่ใหญ่ครับ พ่อผมเอง
ลงมือทำเองเลยครับอันนี้ลูกน้องทำไม่ได้อย่างใจครับ ตีเอาตีเอาครับโป๊ะเข้าไป ไอซีนเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปประกอบไอชุดกระบอกเลี้ยว
มันเป็นสนแกนก่อน
ใส่ซีลปากกระบอกครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับจุดสำคัญที่ทำให้กระบอกไม่รั่วนะครับ ใส่ให้แน่นนะครับ ทาน้ำมันยัดเข้าไป
ตีเข้าไปครับ ตีเข้าไปแล้วเดี๋ยวขึ้นเกาะข้าง เกาะข้างของผมก็
ใส่ลูกสูบครับลูกสูบเข้ากับแกน ขันน็อตให้แน่น วันนี้ครับ ใช้เครื่องทุ่นแรงครับ เมื่อวาน ขันกันก็เหนื่อยกันนิดนึง ง่ายๆครับไม่ต้องมีปั๊มลมครับยกไฟฟ้าครับ เสียบยิงอย่างเดียวครับ เจ๋งเป้ง แล้วก็เดี๋ยวมา ขันอัดนิดนึงครับ เดี๋ยวผมจะโยกให้เกือบหักเลยครับ โอ้ไม่ลงนะครับ แสดงว่า
โอ้ยเหล็กเหล็กเกือบหักเลยอะ
อืมแสดงว่าบล็อกเราเนี่ยสุดยอดครับยิงประมาณเกือบสักสองร้อยห้าสิบปอนด์ขึ้นนะ เดี๋ยวเราไปประกอบแกนอื่นกันต่อเลย นี่ครับ พี่เดียวพี่เดียว ไล่พ่อครับกลัวพ่อเหนื่อยครับไปนั่งไปนั่งทำเองเลยครับ นั่งสบายใจเลยครับพี่ เรามาประกอบ แกนกระบอก เข้ามาในตัวกระบอกกันครับ เป็นกระบอกเลี้ยวก่อนนะครับ เมื่อวานน้องเดียวเขาได้ขัดปากกระบอก เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หน้านี้สำคัญครับ โอลิงครับ ถ้าถ้าใส่ไปแล้วเปลี่ยนโอลิงแล้วยังรั่วนี่ก็แสดงว่าปากกระบอกนี่ไม่สะอาด น้องดิวทำเจ๋งครับ แววเลย หาน้ำมันหน่อยหนึ่งครับ หล่อลื่น แกนเข้าไปเลยครับ เอาค้อนให้หน่อยค้อนค้อน
เล่าลงกลองขอที่ตายโมไม่คิด ดีแล้วนะวะ
โอ้สีครับสีเลย
ถ้าไม่รวมปั๊มไฮดรอลิก
ยัดใหม่ครับรอบแรกไม่เข้าครับ
ต้องให้ช่างเดี่ยวมาช่วย ช่างโก้เอาไม่เข้าวะ
คนเดียวเอาไม่อยู่ครับ ของใหม่ครับมันจะตึงแบบนี้นะครับ นี่เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ เราจะมั่นใจว่าถ้าว่าเมื่อไหร่มันตึงที่กระบอกเนี่ยทำให้น้ำมันมันไม่ได้เข้าหากัน กระบอกก็จะไม่ตก แต่นี่เป็นกระบอกเลี้ยวครับ แรงอันน้ำมัน เวลาเราโยกเลี้ยว มันจะไปจังหวะเดียวปื๊ดปื๊ด มันไม่ อะไรเนี่ยดิวเบิร์ โอเค
อะไรของเอง
เอาละ
ติดแล้วไอ้นั่นมันติดร่อง
ถ้าขาดเครื่องมือตัวนี้นะครับ โอ้ คงจะตีกันกระหน่ำครับ นี่เป็นเครื่องมืออีกชิ้นอีกหนึ่งชิ้นครับที่สำคัญ ที่ทำให้ช่างโก๊ะยังมีแรงทำก็เนี่ยเพราะเครื่องมือนี่แหละครับ โม้มากจริงช่างโก๊ะเห็นไหม โม้จนทำงานไม่ได้ อืมดู
ถึงจะได้ปากสี่สิบ
เดี๋ยว ภาษาพม่าวันละคำครับ
ยังไม่ต่อ
ไอไอขันนี่เขาเรียกว่าอะไร
เดี๋ยวจะเชื่อมที่แตกให้
ไอไอไอขันแบบที่เขาเรียกอะไร
เชื่อมราวที่แตกมุมนู้น
ภาษาพม่าเปรี้ยว
เราแตก
บอกบอกก็แก่ผู้ชายก็เลย
คนนั้น ภาษาพม่าเปรี้ยว
แต่พวงมาลัยเนี่ยก็ยังไม่ทำเนาะ
อืม ฮะ
เชง
เฉย
เช็ค เช้งเช้ง
โอเคครับโอเคครับเอาตามนั้นครับที่ภาษานี้ที่เขาพูดกันครับ ผู้ชมเราเยอะครับวันนี้ อ่าเมื่อกี้ลืมบอกครับ อ่าคำว่าเปรี้ยวก็แปลว่าพูดนะครับ เปรี้ยวพม่าเปรี้ยวเปรี้ยวพูดพูดนะ
เปรี้ยวเหรอ
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่
เดี๋ยวมาใส่สลักกันครับ อีกนิด อีกหน่อย ออก สลักครับ ในตัวสลักก็จะมีแผ่นชิม หน้าที่ของแผ่นชิมก็คือประคองครับ ประคองแกนไม่ให้โยกไปโยกมา ครับผม
หอบอะไรอะครับเสียงหอบเนี่ย
เหนื่อยมากครับ ที่เดี๋ยวก่อน ใส่ชิมด้านในครับประคองอีกครับ โอเคครับ ต่อไปครับเราจะมาใส่ แกนกระบอก ปุ้งกีปุ้งกีครับ พูดช้าหน่อยนะครับคลิปนี้อาจจะเป็นการเหนื่อยนิดหน่อย ยอมเพื่อท่านผู้ชมครับ สู้ครับครับหาน้ำมันหล่อลื่นเรียบร้อยแล้วครับยัดเลยครับ
ทำจอดไปดีกว่าจอดไปดีกว่า
ได้ไหมอ่ะดี โอ้ดีมาก พอ บอกนี้ครับ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับทำงานง่ายนิดนึงขันปากกระบอกกันเลย ใส่สลักกันครับ ล่างอยู่บนอยู่ ลงอีกหน่อย ไปละใส่เป็นจริงครับ ยัดสลักเลย ขันน็อตให้เรียบร้อยครับเป็นอันว่าเสร็จกระบอกปากบุ้งกี เดี๋ยวเหลืออีกอย่างนึงครับเดี๋ยวเรามาใส่หัวสายกัน ที่เดี๋ยวใส่หัวสายเลย ทำทำท่าก่อน ครับเดี๋ยวไปทำงานต่อกันเลยครับเดี๋ยวเราจะไปใส่กระบอกเลี้ยวทั้งสองข้างกันครับหลังจากที่เราได้ทำการเปลี่ยนซีลเรียบร้อยแล้วไปชมกันครับ เหลืออีกหนึ่งกระบอกครับ ทางด้านซ้าย เดี๋ยวเรามาทำการยกกันครับ
เดี๋ยววางได้หน่อย
เดี๋ยวดูโซ่หน่อย อ๋อ ปล่อยปล่อยปล่อย ถ้าขัดมือแล้วก็โอ้สุดยอดน่าดู เดี๋ยวเราจะมาประกอบให้เห็นชัดๆกันครับ โฉมหน้าผู้ประกอบครับ ประกอบซีล ลูกสูบแล้วก็ซีลปากกระบอกเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวไปใส่กัน ที่แกนกันครับ เดี๋ยวเรามาประกอบ ชุดแกนกันวันนี้ก็เป็นกระบอกที่ห้าเป็นกระบอกสุดท้ายแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวพอเราใส่เสร็จก็ไปตามรับชมตอนใส่ในกระบอกอีกรอบหนึ่งครับ ไป แจ๋วครับ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วครับเดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน ไปข้าวอะไรครับวันนี้ วันนี้เรามากินข้าวอะไรกันครับ มาดูครับ อ๋อไม่ใช่ ข้าวมันไก่ครับ
Wow.
ดูสภาพครับวันนี้ กินท่ามกลางสวนอาหารครับ
อาหารไหนล่ะเนี่ย อาหารป่าช้า
ใช่ครับใช่ครับ กินข้าวกันครับมา ตอนนี้เรากินข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการยกแกนกระบอกยกเข้าใส่ในตัวกระบอกกัน ไปดูกันเลยครับ คอน
ใส่แล้ว
ใส่เลยใส่
ของฝั่งนี้มันมีแค่นี้
นั่นใส่ไปเลยใส่ไป
ไม่ใส่แล้วฝั่งโน้นแล้ว
ตีไปแล้ว
นี่ก็ตีไปแล้ว เดี๋ยวนะ
ตอนนี้ เราก็ใส่ครบห้ากระบอกแล้วครับเดี๋ยวไปเติมน้ำมันไฮดรอลิกแล้วเราจะไปลองรถกัน ไป ไปลองรถกันครับ ครับคลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่เราทำการใส่ซีลกระบอกเข้าไปในตัวรถอะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามีรอยรั่วหรือกระบอกตกหรือเปล่าครับ ไปชมกันครับอ่านี่เป็นกระบอกยกครับ ข้างขวาครับ แห้งครับ กระบอก ด้านซ้ายครับ แห้งครับ ปุ้งกีครับ กระบอกเลี้ยวซ้ายขวาครับ แห้งสะอาดดีครับ อี พี นี้ก็จบกันด้วยดีนะครับฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องโก๊ะโคตรตึงด้วยครับ